ตันไปอีก
ไม่ มันไปเชื่อมกันแหละผมว่าสุดท้าย
อ่ะ
อะไรแล้ว อะไรแล้วมันยิงแล้วก็ตายหาไป
เอ้ายิงมาโดน
ตูตีเจอตูตีผมเลย
โอ้โหลูกลูกโม่นี่ ใช้ดีจริง
เข้าหัวสามร้อย one shot one kill
ๆสี่ร้อยดิ
แสดงว่ายังไม่เอา snipe มายิงเรียง
อันไหนก็ก็ถือว่าแรงอยู่แต่
scope มันดีไหม
ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เอ้า
เอ้ย
ถึงง่ายอย่าง
เอ้ยนี่นี่ไปข้างบนก่อนไหม ไปข้างบนก่อนไหม มันมีมุดท่อป่ะข้างบนอ่ะ
โอเคโอเคได้ ไปได้เลย
ใช่ เอาอันนี้มาฟาร์มเนี่ยฟาร์ม
แวะฟาร์ม โอเค
This ain't good.
มีเยอะเว้ยมีสี่อัน ไม่มีอะไรเลยแวะฟาร์มมันยีเลย
ลงใต้ดินอีกแล้วเหรอ
ใช่
มันใช่ทางเดียวกับที่เรามาปะอ๋อไม่ใช่คนละทาง ใครเข้าเมนูอยู่อะ
ผมดูแผนที่แล้วไอ้ข้างล่างมันคืออะไรวะ
นั่นน่ะสิ
งงแล้ววะ map แต่ละ map นี่มันท่ออีกแล้วเนี่ย
อีกแล้วอ่ะ
อืม ท่ออีกแล้วเหรอ อ้าว
If I don't get turned around.
อ๋อจังทาว
อะไรอ่ะ นายมาตั้งสาขาอะไรอยู่ใต้ท่อวะเพื่อน
Quiet! Quiet!
พี่คุยหน่อย
<chuckles>
Quiet.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกลัวอะไรวะ
มันมันขี้กลัว
No. Nothing. No.
มันจะมี
Voices. I can't. I can't.
อ่า
Help. The destroyer. Uh.
ให้ช่วยมันนะ
No. I don't wanna. No.
ช่วยมันก่อน ไม่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าถ้าพี่ช่วยมันอ่ะเราจะได้ไอเทมมาก่อน
อืม
ถ้าเราคุยกับมันเสร็จอ่ะแล้วเราก็ค่อยฆ่ามันเราก็จะได้หน้ากากต่อ
ใช่พี่
ไม่เป็นไร
พี่แทบไม่ได้คุยไงเสียเวลาพี่ก็เลยแบบฆ่าทิ้งไปเลย
มันจะให้สร้อยเรามาไว้พี่ แต่หน้ากากก็ดีนะดูดิ อ่านดูหน้ากากดิหน้ากากมีความสามารถนะ
เอาเหรอ
ไป let's go เฮ้ยก็มาอัพดิ
อ่ะ
สบาย
เออใช่
ไม่ได้มีแต่กลับบ้านอย่างเดียว หินใหญ่เท่านั้นถึงจะวาร์ปได้
ก็ออกทางออกมัน ใกล้
อืม ไปเอาหน้ากากขึ้นมาดู อย่างเท่เลยหน้ากาก
ๆยังไม่ได้ดูเลย
หน้ากากเพิ่มอะไรเกี่ยวกับเลือดหรือเปล่าพลังชีวิตหรือเปล่า
หน้ากากหน้ากาก ต้องใส่ให้ครบเซตมันนี่
ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ได้อะไรมาแล้วไม่รู้ก็ดีกว่าหน้ากากธรรมดา
พี่บวกหน้ากากบวกห้าไปแล้วไงมันก็เลย หน้ากากพี่มันทรงพลังกว่า
แล้วไอ้ตรงกลางจะไปดูไหมหรือจะไปเข้าด่านต่อไปเลย
นั่นน่ะสิ <chuckles>
ไปดูหน่อย
Catch two two should have been catch two four. That's cheaper by the dozen. Now that's just that's just science. That's just science. They should have known that. I write a better book.
เหมือนจะเป็นทางตันเอาไม่ใช่เป็นทางไป โอ้ลงใต้ดินลงอะไรนะลงไปเรื่อยเลยนะ
เราว่ามีเกลื่อนเลย
โอ้พาอ้อมโลก
โอ้มันปลาไปไหนวะน่ะ
อุ้ย
เดือแทงเหรอ ข้างหลัง
โอ้ได้น้ำ ได้น้ำ ได้เติมเลือด
ทำไมเลือดมันเด้งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
หืมไปกินอะไรมาหรือเปล่า อ๋อมิกมันพากลับที่เดิม
โอ้ my
พากลับจุดเริ่มต้นเลย
ระวัง วิ่งไปหินใหญ่เลยพี่มา
โอเค
เก็บไม่หมด โอเค
Why didn't they do Catch twenty-four? That, that'd be a good, good.
ไป let's go
See where the story went. Cat two, two, cat two, four.
เป็นเป้าที่แบบยิงยากมาก
อืม
Watch my back!
ใช่โดดกระตุกกระตุก
เอายิงไม่โดน
ดึงยาแป๊บนึง Let's go
อุ้ย
ไป ไป let's go Oh my god
อุ้ย
เย่
โดมอะไรเนี่ย
น้ำมันแห่งหมอก
อ๋อโอ้โอ
โอ้ดูมีต้นไม้เลยดูดิ
้ ต้องเป็นตัวต้นไม้อะไรสักอย่างเชื่อเหอะผู้มัวหมอง
โรเจ้านี่มันก๊อปกันชัดๆ
ได้เวลาผู้มัวหมอง
นะอีกามีตาเดียวเอื้อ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 
ฮ่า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 โอ้โอ้
อืม
แต่หน้าตาคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นในนิยายอะไรสักเรื่องหนึ่งโอ้หลบยังไงอ่ะ
<laughs> กิ้งกิ้งเหมือนเอมเบอร์
ออกกิ้งหลบ
อู้
เอางี้เลยเหรอพี่
อย่าเข้าใกล้นะอย่าเข้าใกล้นะ
โอ้ยหลบไม่ทัน
เย้
อ่านไฟอ่านไฟ
โอ้
อุ้ย
เอ
โอ้
ไอ้ กำลังไป
เอาแล้วพี่ งานงอกกระทืบพื้นแล้วนะ
ตื่นก่อน ท่านี่ท่าอะไรเนี่ยลืมหมดแล้วพี่ออกมา
จะออกยังไงอ่ะด
วิ่งมา
ู
เฮ้ยลูกน้องลูกน้อง
โอ้ย ทำไมเขาเล่นพี่อย่างเดียวเลยอ่ะ
ได้เมียดแรงหรือเปล่า
ได้เหรออีกแล้วเหรอ ได้ damage แรงอีกแล้วเหรอ
ใช่
เขาอ้างอะไรวะเนี่ยเนี่ย
มันเป็น passive พี่ไหม
เขาอ้างงี้ไม่ค่อยดีเลยโอ้
อย่าอยู่กับพี่ท่านี้อย่าอยู่กับพี่ แกยิงยิงแกยิง missile ออกจากหลังเลย เออ
อุ้ย บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
โอ้แตกแต่หน้า ยิงแป๊บนึง
โอ้ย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 
โอ้ my god แล้วอะไรเนี่ยแกซัมมอนอะไรมา
ซัมมอนเพื่อนเหรอ เดี๋ยวมาหาพี่อีกแล้ว
โอ้
อุ้ย
โหแก summon มาเรื่อยๆเลยโอ้ my เออ ผมฮิลลิ่ง
เอาแล้วไง
อู้พี่พี่โดนหนักๆเลยพี่แทงอย่างเดียวอะไอทำไมตอนนี้แล้ว
เฮ้ยหลบได้
เฮ้ย ตรง mark แดง
โอ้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 โหแล้วตัวระเบิดมาพอดีเรียบร้อยไหมครับ
โอ้ my god โอ้
อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
วิ่ง วิ่งโอ้ my god โอ้ โอ้ my เรื่องกระสุน เรื่องกระสุนโอเค
บิ๊กลาก่อน บิ๊กลาก่อน
ว้าวผมมีฮิว
ไม่เป็นไรพอได้อยู่พอไปได้พอไปได้ เดี๋ยวเติมกระสุนก่อน
โอเค อย่าไอไอตอนนี้ รอสุดท้ายแล้วพี่
เดี๋ยวก่อน
รอสุดท้าย
อย่าเพิ่งมาใส่โอ้โหตอนนี้
อ่าหลบได้ไหม ผมยิงให้
โอ้ย
อย่าอยู่ข้างหน้ามันโอ้ โอ้ my god
ไปยืนคายฮิวอย่างนี้แหละ เอาแล้วเขาใส่แล้ว
อ้า หลอดสุดท้าย หลอดสุดท้าย <laughs> พี่ มันไล่พี่เต็มเลยเออ
โอ้ย stamina ก็หมดโอ้ตายตายตาย
ข้างหลังข้างหลัง ผมตายแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
อุ้ย stamina หมดโอ้ยเดี๋ยวโอ้
อย่าอยู่กับพี่มันมาอีกมันมาอีก
มันไอ <laughs> ตัวละครมันไอ
<laughs> ยิงยิง ระวังข้างหน้าโอ้ my god
โอ้ ย เออโอเคมาแล้ว
เอ้ยใครนะใครนะ ออกจากตรงนี้ ออกจากตรงนี้มันมาแล้วกระทืบพื้น กระทืบพื้น
โอ้ย
ยิงระเบิด
โอ้ย
โน
ตายแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs>
เออ
โอ้ my
มันไออ่ะมันไม่ให้วิ่งอ่ะ
มันต้องน้ำยาไอตาไอเสือดำไปกิน
เออ
ไอขวดสีดำอ่ะมัน
ไม่ไม่ทันไม่ทันแล้ว
มีเหลือไหมขวดสีดำ
มีอยู่
กินอันนั้นเข้าไปมันจะมีสามนาทีมั้งกินมันอยู่ได้สามนาทีกันไอ นี่ผมกินก่อนเลย
เหลืออยู่ขวดเดียว
มันจะหยุดเอ้ยมันสิบนาทีเลยเหรอมันได้สิบนาทีเว้ย น้ำยาไอดำเสือดำ สิบนาที
น้ำยาแก้ดำตาเสือไอ
เออ ข้างหน้าระวัง
มาถึงก็ใส่เลยเหรอ อี ต้องรีบ burn ต้องรีบ burn มัน
ระวังตัวระเบิด
โอ้ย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  อุ้ย
ยิง
มาแล้วมาแล้วใส่พี่แล้ว
ยิง
เอาแล้วไง บิ๊กบิ๊กยิงยิงให้ตรงจุดที่เปิดอ่ะยิง ยิงตรงหัวมันอ่ะยิงเออ
มันต้องอ้อมไปอ่ะ
ต้องยิงในหัวที่มันเปิดอ่ะหัวที่มันเปิดออกมาเนี่ยมันมันโดนแล้วเจ็บเว้ยยิง
โอเค โอ้โห มาวากมาเวิร์กอะไรแล้ว
โอ้โห ระวังนะระวังนะ อุ้ยอุ้ย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
พี่ไประแวงไอ้พี่ไปเล็งตรงหัวมันเยอะไปหน่อยไม่ได้ระแวงด้านข้างล่างไง เปิดมาเดี๋ยวเดี๋ยวอัดได้อัดด้วย hot shot ก่อนเลย
ตื้อตื้อ
มาแล้วมาถึงก็เอาเลย
อ้าว โอ้โหหายไปครึ่งหนึ่ง
ไปแล้ว อุ้ย
มาแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงยิงตรงหัวที่มันเปิดอะ
ลังวิ่งไป อื้อ
อุ้ยอะไรเนี่ย
อื้อ อื้อ อู้ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ยิงทิ้งเจ็ดร้อยอ่ะโอ้โหเอาลูกโม่ยิงทิ้งเจ็ดร้อยอ่ะ อ๋อ
ยี่สิบโอ้
เอาแล้วหัวเปิดอีกแล้วหัวเปิดอีกแล้ว
โอ้
เอาเป็นอะไรเป็นอะไร
ลูกซองผมติดนิสัย reload อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
โอ้ my god ระวัง
โอเคโอเค
ไม่มีลูกน้องโอ้พอดีเลยแจ๋ว วืดมาแล้วมันก็ปืน
มาอีกแล้ว เออ บิ๊กมีฮิวเปล่ามีฮิวเปล่ามีฮิวเปล่า
มีมีมี
โอเค สวย โอ้โอเคโอเคดีนะยืนอยู่ตรงฮิว
โอ้อะไรตะบะอะไรเยอะแยะ เพื่อน เออ
นี่ไงพี่เปิดพี่ก็เปิดหัวแล้ว
วิ่งไปยิงหัว
ห้าร้อยโอ้โหสุดยอดโคตรแรง
สองร้อยห้าสิบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้มาไออ่ะกดกิน
เอา
skill แล้วมาไออ่ะกำลังจะฮิว
<laughs> อุ้ย double โอเคโอเคโอเค
นี่ไอไอ
เอาไอ <laughs> โอ
ไอมัน้คิดระบบนี้ไม่ได้ไอ้ตายที่ ไอวิ่งก่อนเลย
โอ้ยแล้วบิ๊กลบเออ
เออทันทันทัน
ไออยู่นั่นแหละโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกันไอก่อน
โอ้แล้วมาวากตอนระเบิดใส่ด้วยนะ โคตรฉลาดเลยมัน
โอ้ยจะกินกันไอเดี๋ยว ไม่ได้กินแล้วเนี่ยโอ้ยเอาตายเลย
นี่นะ
โอ้ย คือหาจังหวะจะไปจะไปกินยาเออกันไออะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ไอพอดี
ไอ้มันอยู่ไกลอยู่เว้ย ไม่มีฮิวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินยากัน เออ หายแล้วหายแล้ว
โอ้โหมัวแต่ไอโอ้ไออีกแล้วโอ้ โอ้ my god
<laughs> โอ้ย
ระวัง แดกยาไปมึง
โอ้ยหมดกันพี่น่าจะไม่รอดว่ะโอ้โหแล้วมันวากอะไรตอนนี้จะตายแล้ว
โอ้ยอย่ามัวแต่ไอ
บิ๊กลาก่อนบิ๊กลาก่อน
อย่ามัวแต่ไอไอน้ำดาบไอ นี่มาแล้ว เวลา
ลาก่อนบิ๊กลาก่อน
อย่ายอมแพ้เราจะบินแล้วบินดับเบิลบินดับเบิล
โอ้ย บิ๊กบิ๊กขอยาขอฮิวมีฮิวไหมมีฮิวไหมโอ้
ไปบี ไปบี
เรียบร้อยยัง
บินดับเบิลบินดับเบิล
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
อย่าไอมึงมึงจะไอทำไม
พี่ล่วงไปแล้วบิ๊กฝากที่เหลือด้วย
อีกนัดหนึ่ง
เอาดิเอาดิ
โอ้วากวากใส่ระเบิดด้วย
เอาบิ๊กเอา
ตาย
เออ
โอ้ my god มันมันไออะ
โอ
ระบ้บนี้ดีนะเอาไปใช้เกม Dark Souls
เออ
โอ้
ไอไม่หยุดเลยทีนี้อ่ะ
ไอแล้วมันกดมันขัดจังหวะอะไรสักอย่างอะ
อืม
Not enough room.
อะอย่างแบบกำลังจะกดฮิวอ่ะเอาแบบเอามือเอามือจุ่มพื้นแล้วแล้วอยู่ดีก็มาไอเลิก <laughs> เลิกทำทันที ไอไม่หยุดไอไม่หยุด
วิ่งวิ่งอยู่นี่ไอเลยอะแล้วก็โดนสปอนลงหัว
อืม
ระบบน้ำยาไอตาเสือดำ
อืม ยาแก้ดำตาเสือไอ
ยังเดินไปไม่ถึงเลย
<laughs> ยืนไออะไรเนี่ย